เร่งมือครับเป็นเทอร์โบปาก 44.00 ตรวจสภาพตรวจสภาพ track A ช่างพีเสนาครับส่วน track B เป็นบอลบุ๊ก
เอาละครับเริ่มบันทึกเวลาครับทางด้านแท็กเอครับมา
1700 track A ครับ1669ครับ track B ครับ12006ครับ track A ช่างพี เวลา track B ไม่ขึ้นครับ ต่อกันเลยครับ track A ครับอูเอแม่กองครับส่วน track B ครับเอเทอร์โบครับ
เอาละครับเริ่มดูครับ เอแม่กองแท็กเอครับ เทอร์โบทางด้าน
1673
673ครับ
1735ครับ11,596ครับ track A ครับ
ดูเอเทอร์โบครับเวลาจบที่เท่าไหร่ครับ
11.8
11.810ครับ
11.810ครับ track B คันนี้ครับจาก SS กาลาดครับ
ดูคันต่อไปครับทางด้านแท็กเอหมายเลข107ครับด้านนินนท์ไทยพักดีครับ
ปิงเทอร์โบครับ
เป็นทีมงานเบิร์ดหลักห้าครับ
track A ครับเบิร์ดหลักห้าครับ
ทางด้านแท็กบีครับหมายเลข1
1.9ครับเทอร์โบ 44.00 ครับสนามที่1ครับ เปลี่ยนกติกาใหม่ครับใส่เทอร์โบมาผิดกัน หลายคันแล้วครับก็อันนี้ก็ใครมีเทอร์โบลูกเก่าก็เอามาเปลี่ยนใช้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับท่านี้ track A เบิร์ดหลักห้าครับ track B ครับ SS กาลาดครับ 1761 1790ครับ
และดูเวล ครับ
11821ครับ SS กาลาดครับ track B ครับ
82 ครับ
12516ครับ track A ครับ เบิร์ดหลัก5ครับ เป็นการ qualify run แรกครับ
25เลยครับหลุดยาวเลย
นี่ track A จากแบงค์คลอง3ครับ track A B ครับแบงค์บ้านนาครับ
ถูก
1610ออกห้อยไปนี้ครับ1741ครับ
และเวลาครับ 11:542 ครับ
แบงค์ 11542ครับแบงค์ track A ครับ track B ครับ แบงค์มนาครับ 11604ครับ
11:604 1นะครับเป็น
191 195
น่าจะมีอยู่คันหนึ่งนะที่ยังไม่ได้วิ่งคันแรกนะครับน่าจะเป็นรถของช่างวัดนะครับ105ครับ ใครที่จะวิ่งคันสองครับสามารถวิ่งได้เลยครับด่วนเลยฮะผมเข้ามาได้เลย ถ้าจะได้พักรถด้วยนะครับในรอบ8คันนะครับ แข่งเร็วก็พักมา เลย
track A ครับแบงค์บรรณาครับส่วน track B ครับโรดอะไรซิ่งครับ
นะครับวิ่งได้เลย
สวนนายมอส
1623ครับ1668ครับ แบงค์11-3ครับ11-374ครับ11-374
อยู่ที่เลยครับ
191ครับ run แรกครับ194ครับ track B ครับ11-524ครับ
1374 ครับ 524ครับโลด
ต่อกันเลยครับนับอะไรซิ่งครับส่วน track B ครับเบียร์กาลาดครับ
ครับตอนนี้ครับ ทุเรียนสุกครับน้ำอะไรซิ่ง เลเทคพัทนะครับหรือน้ำอะไรซิ่งอยุธยา หมายเลข106ครับ อันนี้เป็นเทพพิทักษ์ส่งเสริมครับ จากทีมงานเบียร์ตลาด M56 หรือเบียร์บางใหญ่ครับ 11.3 ครับแบงค์บ้านนา แชมป์กันมาแล้วนะครับต้องดูเวลาครับ
1650
50ครับ น่าจะดีครับ
1680ครับ 11.361ครับเบียร์กาลาครับ
1ครับ
ความเร็วท้าย195ครับ แท็ก A ครับน้าปลาไหลเท่าไหร่ครับ
11.361 ครับอันดับ 1เนี่ยเบียร์
11.323ครับ
11.323ครับเย็ดเปียก
198ครับ
เวลากันเละเทะเลยครับ
ของบอลบุ๊กครับ R1 อุดรครับอุดรเลสซิ่งครับ บอลบุ๊ก
11
อันนี้วิ่งใหม่ครับ
โอ้โหตอนนี้อันดับ
อันนี้จะเป็นรันที่2ครับ ของเบิร์ดหลัก5ครับ
366
สนามนี้พี่บอลไม่ได้ขับแล้วพี่บอล
นะครับแล้วก็อันดับ 3 นะตอนนี้ครับ
รักษาตัวให้หายเจ็บก่อนนะกระดูกหัก
บ้านนาครับ11.374 ครับ
ไหปลาร้าหัก ยังมีอาการเจ็บแป๊บๆอยู่นะครับ
1 2 3เนี่ยวิ่ง11.3ทั้ง3คันเลยครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทุกทีมทุก
อย่างนี้ก็สนุกดีครับเวลา battle ครับ
ทีมงานด้วยนะครับ อาวันสปป.
เดี๋ยวมาดูครับคันนี้จะบันทึกเวลาที่เท่าไหร่ครับ
ลาวครับบอลบุ๊กอุดรครับบอลบุ๊กสุพรรณ
การยางความจิ๋วนะครับ
1681ครับ เดี๋ยวมาดูครับ402 เมตรเท่าไหร่ครับ อุ้ย เสียงอะไรอย่าง
และดูเวลาครับ โอ้หลุดไปเลยครับ
12.343 ครับ
12 3 4 1 3ครับ คันสุดท้ายคันแรกครับหมายเลข105ครับ เก่งการยางนคร
นี่เก่งการยางครับอู่ช่างวัดชลบุรีครับ
แรกนะครับ
1708ครับ
โอ้โหลากเกียร์โคตรยาวครับและดูเวลาที่หยุดครับ
11674ครับ 11674ความเร็วท้าย191ครับมองไม่ค่อยเห็นครับ
11.674 ครับ จะรู้ครับแต่รู้ไหม
ต่อเลยครับรันที่ 2ครับอู่ช่างพีเสนาครับที
รู้ไหม รู้ไหม
ซีคลัตครับ
นะระวังหลุดนะ
1673
673ครับ เวลาเริ่มตกครับ รอบแล้วยังไม่ตก
รันที่สองครับ
ครับมาดูรันนี้ครับ
11.977ครับ 11.977
977 ครับ
184
มาต่อไปครับหมายเลข107ครับ ชาตินอนนายภักดีครับ ทีม CT C4 ครับ
ถามว่ามีอีกแล้วครับน้ำ ในรุ่นนี้พี่พันเราเก็บ8ใช่ไหม
ถูกต้องครับเก็บไว้ทั้งหมด8คันครับ
แล้วก็รุ่นต่อ
ราชครับผลิตภัณฑ์ฟิวเทค
วันนี้ครับจากช่างวัดชลบุรีครับเก่งการยานครศรีธรรมราชครับ
แค่ตกรอบ ประมาณนั้นครับผม
รันที่สองครับ
นี้ดีใจนะ
1667ครับ
เจ็ดครับพี่พันธ์ปีนี้น่าจะมี11 11 4ไหม
11.493ครับ11.493รันที่สองครับ
ที่สุดยอด
194ครับ
4เท่าไหร่
สี่จาก ตอนหนึ่งครับ
รันที่สองครับ track A ครับ
พิติอนันต์ครับจันลงครับทีมงานเอแม่กองครับผลิตภัณฑ์
แบงค์บ้านนาครับส่วน track B หูเอแม่กลองครับ
เบต้าครับครับ
.323ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อันดับ2นี่น่าจะเป็นเบียร์กาลาดครับ 11.366
โอ้ดีครับ ใครทำเวลาดีก็แหมไปเจอคู่แข่งที่
มาดูครับรันที่สองครับ
พรเทพศรีวิไลครับ แบงค์บ้านนาผลิตภัณฑ์โตเกียว เลเทคคลาสโอนซีซัสครับวิ่งคู่กับหมายเลขตอง1ครับ พิจิตรอนันต์จันทร์จตุรงค์ครับอู่เอแม่กองผลิตภัณฑ์เบต้าจิ้วท่อซิ่งครับ
1952
หลุดไป12-1เลยครับนี่ครับณรงค์พรเทพครับปรับบอกไง
12,135ครับ track B 192 track A
เจ็ดเท่าไหร่
11,428 ครับ 1624
11.428 ครับ ว่าดีครับ
อันนี้เบียร์กาลาครับแล้วก็
ไม่เข้าใจ
track B ครับนับอะไรซิ่งอยุธยาครับ
แท็กเอครับ เทพิทักษ์ส่งเสริมครับเบียร์กาลาด M56 ครับวิ่งคู่กับ วัชรพงษ์ทุเรียนสุขครับน้ำอะไรซิ่งอยุธยาครับ
ที่แรกผมนึกว่า M89
ไม่ครับ M56 ครับ
56 นะ
น้ำอะไร
หรือส่งเหรียญเทพทักษ์
ส่งเสริม
ส่งเสริม
ส่งเสริมส่งเสริม
เนี่ยไม่เปลี่ยน รุ่น
ใช่
16โอ้ 11,275ครับ195ครับเบียร์กาลาดครับ
รู้สึกว่าน้ำมันจะเอาเวลา
12
รันแรกเนี่ยเพราะออกรอบไป
11,275 1612ครับ 195 ครับ
ต้องพักดีๆเลยนะครับ ก็
โอ้เสียดายครับน้าปลาไหลซิ่งครับ
น่าจบไหมจบยังครับ
เบียร์ 11,275ครับ
ยังไม่หมดสิครับ เบียร์กาลาดบางใหญ่ ที่เหลือครับที่ขยับเข้ามานี่น่าจะเป็น
108ครับพี่พันธ์
108นี่น่าจะเป็น อินทนามครับเอเทโบนครปฐมครับ
แท็กซี103ครับ
1 0
มานพมันวิ่งไปแล้วเนี่ยอ๋อมี2คัน
มีสอง
2คัน
คันพี่กับน้อง
น้องรู้สึก
ผลออกนะครับแล้วเดี๋ยวเซ็ตรถ
ที่เป็นรุ่นAll New Isuzu ครับ 2020 นะครับ
เปลี่ยนเป็น 2024 แล้วครับ
ใน 24 มาเข้าอีกที
1743ยกไปแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
รถเกิดอุบัติเหตุไหม
ไฟ ครับเบรกครับไปดูรถครับเบรกแล้วครับแบงค์
คุณไพศาลออก
ยางตาไวมากครับแบงค์เดี๋ยวพี่เบิร์นยางใหม่ครับแบงค์ โอ้ยกรรมการตาไวมากปล่อยไปนี่ถึงกับสีมันสีโสเลยนะ
รอก่อนครับเดี๋ยววิ่งใหม่ครับเดี๋ยววิ่งใหม่
69เลสเตอร์ครับแบงค์ทอง3ครับ ตั้มมอนสเตอร์ บูนทุ่งล่างซิ่งนะครับก็เหลืออีกคันหนึ่งนะครับคันที่2
คนขับปลอดภัยครับ